เอาโทรศัพท์มาก่อน
ตอบ
เดี๋ยว
เดินเดิน
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอยู่เฉย
เก้าสามห้า
ยังอยู่ในกระเป๋ากางเกงนะถูกไหม เรามาจากไหนเอ่ย
มาจากไอ้
รับเก๋งหนึ่งคัน
เรามาจากไหนน้องมาจากไหน
มันมีอยู่แล้วครับ
เออนั่นน่ะซื้อมาจากไหน
ซื้อมานานแล้วครับ
นั่นน่ะซื้อมาจากไหน
ซื้อจากไอ้ไอ้พวกเดียวกันนะครับ
ที่ไหนอ่ะ
ที่เชียงลำพูนนะครับ
จังหวัดลำพูน ชื่อไหมมีชื่อไหม
ไม่มี
ไม่มีในรถมีไหม
ไม่มีครับ
นะเดี๋ยวก่อน
ตำรวจทางหลวงรวบหนุ่มเสพยาไอซ์คาด่านตรวจ ตำบลป่าสัก อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งจุดตรวจเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม รวมทั้งการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่บริเวณทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งหก หลักกิโลเมตรที่หนึ่ง ตำบลป่าสัก อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้พบรถกระบะสีขาว ขับมาบริเวณด่าน โดยมีลักษณะพิรุธ เจ้าหน้าที่จึงได้มีการส่งสัญญาณให้หยุดรถเพื่อทำการตรวจสอบ พบนายรันเป็นผู้ขับขี่ จึงทำการขอตรวจค้น โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่พบยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งยาไอซ์ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกงของผู้ต้องหา ซึ่งผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่ายาเสพติดดังกล่าวเป็นของตนเอง จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตรวจปัสสาวะเบื้องต้น ปรากฏว่าเป็นบวก จึงได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมกับยึดของกลาง ส่งให้กับพนักงานสอบสวนสภ.เหมืองจี้ จังหวัดลำพูน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป